โอ้ ไหวนะ
ผมทั่ว
อ่ะ
อะไรนะพี่อะไรนะ
ไหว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 แล้วไหวแล้วดูแล้วมันน่ารักดี
เมื่อวานนี้ผมคุยกับหยินไปละหยินน่าจะกลับมาหยินจะกลับมาครับหยินจะกลับมาผมเลยบอกว่ารอบนี้ถ้าจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ปล่อยไปแล้วนะถ้าแบบว่าจะไป
ว่าไงมั่ง อืม
ช่วยนู่นช่วยเนี่ยเพราะว่าพี่แบบไม่มันมันเหมือนมันเข้าออกง่ายเกินอ่ะ
ถูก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 ใช่
คนเก่าด้วยอยากจะไปก็ไปอยากจะอยู่
อืมอืม
ก็อยู่อย่างเงี้ย
ใช่แล้วห้ามเขามีแฟน โอ ซี ด้วยเหรอพี่ไปดูไฮไลท์มา
คุณมีแล้วป่ะคุณเดม
ก็ เขาจะไม่งั้นเขาติดนะพี่แล้วเขาจะไม่ค่อยเข้าเมืองเลยนะมันแต่ก่อนนะ
เออเหลือคุณคนเดียว
ดักเอาไว้ไงพูดดักไปงั้นแหละผมไม่ได้อะไรกับเขาหรอก
เออเข้าใจ อืมเพราะถ้ามีก็มีน้องคนเดียวไงก็โอเคไม่ใช่เหรอตอบล่ะ
มีมันมีได้พี่มีแต่ว่ามัน
อืม
อย่ากล้องอย่ากล้องทรงกล้องมันไม่ได้เว้ย
ก็ต้องรู้เวลา
อืม เอาหญิงกลับมาก็ดีจะได้ไม่ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยมากให้มันดูแลพวกนี้แหละ
พี่พี่พี่เปามีเบอร์หยินไหมครับผมหาเบอร์หยินไม่เจอ
ครับ แป๊บนึงนะ อยู่หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
นั่นเห็นไหมล่ะเห็นไหมผมบอกแล้ว
ไม่ใช่แค่แค่เดายังจะเดาอยู่ใจเย็นๆน้อง แป๊บนึงนะ มีครับ สี่หนึ่งหนึ่งหกครับให้พี่โทรไหม สี่หนึ่งหนึ่งหก
เดี๋ยวผมลองโทรดูกันก็ได้ ไอไอไอตังแม่มึงมามายอ่ะพี่บอกก่อนนะว่าหามาให้มึงได้ทุกอย่างเลยนะมึงอยากได้อะไรอ่ะ
พี่ โอ้โห
เอาจริงพวกปองพวกปืนน่ะมึงก็อยากขึ้นไม่ใช่หรอมึงลองถามแม่ดู
เขาเขาบอกว่า เขาเขาบอกว่าถ้าพี่ต๊อดพูดอะไรอย่าเชื่อครับ
เมื่ออายุเท่าไหร่เนี่ยไอ้ไอ้นี่คือที่ชื่ออะไรไอ้ตังเหรอ
ไม่
ใช่ครับพี่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยคุยเอ่อต่อคุยก่อน
ไม่ มึงฟังกูมึงก็ยอเขาสิเขาจะได้ได้ยินแล้วเขาจะได้ให้มึงไอ้โง่
อ๋อมีมาหมายเขาให้ได้ทุกอย่างเลยจริงๆเหรอครับ
ใช่ใช่น้องใช่ใช่
เออ
อ๋อ
อยู่ให้เป็นอะอยู่ให้เป็นอะ
ยินโทรไม่ติด
ตามไหม
ไม่ได้ยินนะหูดับไม่ได้ยินหูดับเหม่ออยู่
ตามตามก็ได้
เดี๋ยวพี่ตามให้พี่ตามให้
เหม่ออยู่
ครับพี่ขอบคุณครับ
ทุกอย่างเลยเหรอครับ
สิบห้ามีกี่คนนะ ใครใครมาสิบห้าบ้างยกมือดิ
ผมครับผมยังไม่สิบหก อ๋ออยู่สิบห้าเนี่ยหมด
อ๋อไอ้ไม่สิบห้าแล้วมีไอ้ไอ้นี่ด้วยไอ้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 นี่ด้วยไอ้จัดอะไอ้จัดสิบห้าไหมไอ้จัดสิบหก
จัดสิบหก
แล้วสิบเจ็ดอะ ไอ้เดมอายุเท่าไหร่อะเดม สิบเจ็ดโอเค สิบห้าสองสิบหกสิบเจ็ด
สิบห้าสอง สิบห้าโอเค
ใช่ตามจริงอะ ใช่ที่แต่แต่ตามจริงอะที่เนี้ยมันมันสอบยี่สิบเว้ยจริงๆเขาไม่รับเลยสิบแปดอะเขาเขาปล่อยเลย
อ่า
ครับพี่ใช่ครับ
ไม่มึงเป็นเมลี่สมทบไง
ถูกถูกถูก
เขารู้เลยทุกคนมีวุฒิภาวะทุกคนแต่ว่าเขาก็ยี่สิบหมด
พี่เปา
เข้าใจครับพี่
คนดูเวลาจัดเลยเหรอสองร้อยบวกทุกวันเลยขนาดเดิมพันเหรอใช่เหรอโอ้ยแต่ต้องเอาให้เอาให้อยู่นะ
พูดอะไรอย่ามีเอเข้าใจอ่ะ ไอสัตว์เข้าใจอ่ะ
อ๋อ
มันกดส้นตีนผมหรือเปล่าไม่รู้เลยนะเข้าใจอะ
คนไหนคนไหน
ไอผมดำไงอายุสิบห้า
ไอไอผมดำชื่ออะไรครับสวัสดีครับชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
ชื่อป๊อปปี้ครับ
ไอป๊อปปี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อที่มาด้วยกันอะนะ
ใช่ครับ
พี่เปาเดี๋ยว
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้ตังไอ้ตังคือคนไหนไอ้ตังอะ
หัวเขียวครับพี่
เป็นไงบ้างน้องสตรีมของเฮสตรง stream คนดูคนดูอะไรเนี่ยมึงเดิมพันอย่างเดียวเนี่ย
โอ้ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่
รันว่ารันว่ารันว่า
ละลันครับพี่
มึงไหวไหมเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
ไหวครับพี่ไหวครับ
ไปครับไป
ผมไม่ไหวแต่ใจผมสู้ครับพี่
เฮ้ยตัง
อืม
ตังค์แม่งทรงแหลมนะเว้ย
แหลมทุกตัวมึงอะพวกมึงอะ
อ๋อ
ได้ยินได้วยเหรอพี่
กูได้ยินหมดแหละ
คืออะไรอะพี่พี่พูดอะไรอะ
ฮะ
ผมผมแหลมตรงไหนพี่
<laughs> ไอ้ตอด
ว่าไงนะ
พูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะผมแหลมแต่ไหนพี่พูดอะไรอ่ะ โดยพูดกูวะ
เดี๋ยวผมสั่งสอนให้ครับพี่ผม
มันบอกว่าอะไรนะพี่
เออพี่พี่พูดอะไรอ่ะพี่พูดอะไรอ่ะผมแหลมตรงไหนอะพี่ผมแหลมตรงไหนอะพูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะโดยพูดกูอ่ะ
เอา เอออย่าดิ
น้ำหมดเลยนะผมบอกก่อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่คุยอะไรของ
ให้ตามมากีฬาให้หน่อย
ได้ครับพี่มีใครมีเบอร์บ้างอะโทรหน่อย
ได้ได้
ประสานประสานวอลหน่อย
มันไปมันไปฟาร์มอยู่เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยก็ได้เดี๋ยวค่อยดันให้มันอันอันอีกอันก็ได้เอาพวกมึงก่อนก็ได้
ได้ครับพี่
เพราะมันเอาแค่แบบบุปปิ้นเฉย
ไอ้ตังไอ้ป๊อปปี้ไอ้ไอ้คนนี้ชื่ออะไรครับคนเหลือนี้ชื่ออะไรครับ
ครับ
ชื่อเดมครับชื่อเดม
เดมครับ
เดมเดม
เดมใช่ป่ะเดม
ใช่ครับ
อันนี้นี่ชื่ออะไรครับ
ห้ามเปลี่ยนสีผมแล้วนะเว้ยมันจำได้แล้วนะ
ได้ครับพี่
ไอ้
นี่แหลมสุดครับ
นี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจัดครับพี่
ฮะ
ชื่อจัดครับจัด
จัดไอ้จัดอันนี้ใครครับ
แหลม
ไอ้นี่
อู่ครับพี่
ครับ
อู๋ฮิโรชิไงมันอยู่ฮิโรชิแต่
ไอ้อูเหรอ
ใช่ครับแต่
ใช่พี่
ไอ้อูไอ้ไอ้เออไอ้ไอ้อูคุยง่ายโอเค
ผมไม่ให้ใช้เพราะว่าเข้าแก๊งใหม่
อ่า
ไอ้อูจบแล้ว
ฮัลโหล
ไอ้อู
จะมีอูกับไอ้
ชื่ออะไร
เออ
ไอ้แปะอะไรนั่นนะที่เป็นเด็กใหม่
อ่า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 
ต้องใส่ชุดนั้นครับ
ไอ้ตัง
ถอดได้ถอดได้วันที่สิบ
ป๊อปปี้
อะไร
สิบห้า
ไอ้จัด
แล้วเราทำอะไรเนี่ย
ชื่ออะไรของกูลืมไปหมดแล้วดิ
อ่ะ
อ้าว แล้วเราเป็นลูกมะไม้ปะเนี่ย
ได้ ไอ้ตังนี่หัวเขียว
อืมแล้วก็จะมีสายฟ้าครับมามามาแก๊งครับมันเมื่อวานนี้น้องมันมาขอ
อ่าอ่า
บอกว่าจะมาอยู่ด้วยสองเดือนไม่ได้อยู่ถาวรนะพี่อาจจะเป็นสองเดือนถึงสามเดือน
ดีดีให้มาให้มา ให้มันจะจะได้สตรง
ใช่เหรอ
stream ด้วยไอ้ไอ้นั่นน่ะ
ชื่ออะไรนะ
ไอ้ฟ้า
ส้มเช้งเหรอ
กูลืมว่ะหัวหัวเขียวชื่อไอ้ตังหัวดำชื่อไอ้ป๊อปปี้
แล้วปกติชอบชอบ ชอบทำงานดำไหม
หัว หัวเหลืองนี่ชื่อไอ้จัด หัวส้มเอ้ยไม่มีเหลืองเหลืองนี่มันชื่ออะไรวะ
ตามมา
ผมเข้ามาแต่ตื่นเจ็ดโมงเข้ามาเข้ามา
ว่าไงน้อง อ่า
เกือบเกือบเที่ยงมารับใบเบให้อ่ะอันละแสนแปดอ่ะ
พี่ตอนเมื่อเช้าผมก็อยู่กับพี่ไม่ใช่เหรอที่ไปสักอะพี่
ไปสั่งไหนอ๋อไอยกอะเหรอ
ที่พี่ ได้พี่ที่พี่ถามผมมากี่โมง
ไอยกสักแต่วันนะพี่
สวัสดีครับสักอีกแล้วเหรอ
สักแต่เช้าสักไม่หยุดเลย มันมันไปสักไอ้ผมให้ผมผมไปล่อไอ้คนชื่อบอยที่ผมคุยอะ มาให้มันสักให้อะแล้วผมนั่งดูอะ นั่งฟังอยากไปฟังเสียงก็ดีนะ สักไม่หยุดอะแล้วมันไปสักไอ้นี่ด้วยไปสักเพศเดียวกันอะแล้วเขาใช้แอปแอปผู้หญิงไง
อ่า อ่า
เขาเล่นแบบเขาเล่นตัวผู้หญิงนั่นแหละแต่เขาเป็นอย่างนั้นแหละ
อ่า
อ่าแต่เขาใช้แอปเอาไอ้ยกมีอารมณ์ดิ แล้วเขาพอเขาใช้เสียงจริงแม่งสะดุ้ง
เมื่อวานตอนนั้นมันก็โดนไปไอ้นานิโนอะไรนั่นอ่ะมันก็โดนไป มันก็โดนไป
ใช่เหรอ
<coughs> ใช่แต่ว่าเด็กพวกนี้ต้องคุยดีๆอ่ะคุยรู้เรื่อง
ใช่ใช่ครับ
เออคุยรู้เรื่อง
ผมพยายามบอกทุกวันเรื่องแหลมอาจจะพูดวนไปเรื่อยๆให้มันจำ
อืมอืมอืม เดี๋ยวพี่รอเข้าแกงเนี่ยว่าไงครับ
แล้ว วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
ครับ
ผมก็จะ เรียกน้องเข้าดิสดิสกับทุกคนนะครับพี่ไม่ต้องมาก็ได้นะผมจะแค่แจ้งเฉยๆว่าส่งของอะไรยังไง
อ่าฮะ อ่า
ส่งเงินเท่าไหร่อาจจะแบบสมมติวันวันนี้พักส่งเงินใช่ไหมสัปดาห์นี้พักส่งเงินก็ส่งเป็นของ
อืม อ่าฮะ
ใช่มันต้องสลับเพราะบางครั้งมันมันรับซื้อไม่ได้
อืมอืมอืม
รับ ใช่ครับ อย่างรับถ้าไปทำอาจจะประมาณหมื่นห้าหมื่นหก แต่รับก็ประมาณหมื่นแปดหมื่นเก้าเนี่ยมันห่างกันตั้งสี่ห้าพัน
อืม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 
ผมว่าอย่างนี้คุ้มกว่าส่งเอาคุ้มกว่ามึงจะหามามึงจะซื้อหรือวิธีไหนก็ช่างเอาเป็นของดีกว่า
อืม เด็กพวกนี้มันต้องฝึกฟาร์มด้วยนั่นเราวันหนึ่งอืม
นี่ไงมันก็ฟาร์มผมก็ลองให้มันไปฝึกดูอะวิปเปอร์นะพี่ใช่
ทดสอบอ่ะ
กว่าตัง
เพราะสุดท้ายแล้วผมไม่ได้
เออทดสอบ
มันสองพันสองเลยอ่ะ
เอามาทำอะไรไงเพชรกระเจดผมก็เอามาให้พวกมันนั่นแหละเอาไว้
อะไรนะ
มันสองพันสองเลย
ตีเบเบใช่
อ๋อโอเค
อ่ะ
ขึ้นวอล
ก็ค่อยหารับ
สองพันสองสิบอันสองหมื่นสอง
ไอ้พวกนี้มันเคยเล่นแก๊งมาก่อน
เด็กใหม่
ร้อยอัน
เออว่าไง
มาทั้งหมดห้าคนที่ผมรับมามีทั้งหมดห้านอกนั้นคนเก่าบวกคนใหม่
สองแสนสอง
อ่า
ใช่ครับ เนี่ยห้าคนก็มีไอ้สี่ตัวนี้แล้วก็คนชื่อไอกีระไอเสียงหล่อๆคนหนึ่ง
อืม อ่าอ่าจำได้
ใช่ครับมีห้าที่ที่มาใหม่นะนอกนั้นเป็นคนเซตเก่าหมดเลย
ไอ้ ไอ้ อืม
น้อง
ก็ถือว่ามาออกออกสิบเข้าสิบแล้วกันประมาณนั้นแล้วกัน
ถูก หกล้านสี่
อืม
ๆออกห้าพี่ออกห้า
ออกห้า
ใช่
ถ้าหญิงกลับมาก็คุยกับหญิงนะพี่บอกหญิงแล้วให้เข้าเมืองมาแล้วคุยตอนคุยกับหญิงในเมืองใช่ปะ
ใช่ครับจะให้ให้ดูแลน้องน้องๆพวกนี้ครับ
อืมอืมอืม
ว่าจะเลือกบ้านแล้วให้กินเป็นหัวบ้านนั่นแหละ
ได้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 
เรื่องบ้านผมก็
อ่า
จับใส่มุ่นอ่ะเพราะว่าดีกว่าให้มานั่งเลือกกันเองใครจะอยู่บ้านพี่มาทางนี้แม่งมากันหมด
อืม
แต่แม่งมาเคลียร์กันอีกว่าเอ้าทำไมผมไม่ได้อยู่บ้านคนนี้แล้วผมมาอยู่กับไอ้นี่ได้ไง
อืม
ใช่ครับตัดปัญหาไปเลยนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ให้มันเป็นนี้ไปเลย ไอ้ต้อยไงครับต้อยไงครับต้อยไงครับ แล้วช่วงนี้ให้เด็กไปทำอะไรอ่ะให้เด็กเป็นฟาร์มไปเรื่อยๆใช่ไหมเราก็จะไม่มีตีชิวๆไปเลยใช่ไหมน้อง
ประมาณ เดี๋ยวผมคิดก่อนประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นอาจจะแบบของครบแล้วก็เล่น story ครับของครบซ้อม
ฝึกเล่นกับโต๊ะอ่ะ
ใช่ใช่ครับต้องซ้อมก่อนสักสัปดาห์หนึ่งเพราะโตเขาซ้อมทุกวัน
อืมอืม
ให้มันได้เล่นในเมืองด้วย พยายามซ้อมในเมือง ซ้อมนอกเมืองเสร็จปุ๊บมาซ้อมในเมืองซ้อมผมคิดมาตลอดว่าซ้อมนอกเมืองอ่ะคือพวก training อ่ะผมอยากให้ซ้อมคือเข้าขารู้รู้ใจกัน
อ่ะ
แต่ในเมืองคือซ้อมเล่น story หน้างานเลย แค่นั้นพอ
อ๋อ
training คือเล่นเข้าใจรู้เรื่อง
อืม
เล่นเป็นทีมอย่างเงี้ย
อืม ยิงไปข้างนอกนะครับตอนวันนี้ไม่ได้เข้าเมือง บอกบัตรไปแล้ว
อีกแล้ว
กูซวย
อืม ชอบถ่ายรูป story ลงไปร้านเหล้าอ่ะ
โดนดิ
อืม
อ่ะ
แล้วก็กลับมาพวกเที่ยงคืนตีหนึ่งเงี้ยเข้ามาเล่น
อืม
เลี้ยงเลี้ยงเป็นเฉียงเฉียง
เดี๋ยวนั่นแหละเขาบอกบัตรไปแล้วว่าเขาลาวันนี้ ใช่ เขาถ่ายลง story ด้วยเหรอ พี่ก็ไปดูอยู่ เอ็นดูเขาเนาะ
เป็นดินชื่ออะไรนะพี่มันจำไม่ได้
เฟซจริงเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เอ้าแล้วมันไปไหนเนี่ย
เจอแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้ว
โอเคโอเค
โทรเลยล่ะ
ฮะ
ไม่ผมงงคือยังไงน่ะ
เอาโทรไปหาเขาก็ได้เขาบอกเขานอกแต่เขาบอกบัตรไปแล้ว โทรไปเลยก็ได้เขารับอยู่แล้ว
ไม่รับด้วยนะ หนึ่งละ
อืม ผิดใจละ ไม่แบนครับไม่แบนไม่แบนแบนเรื่องอะไรครับ เดี๋ยวกูทวนก่อนนะ
มันก็ไม่เห็นหน้าสิ
อันนี้ไอ้ตังไอ้ป๊อปปี้
ครับ
ใช่ครับพี่
ไอ้โอ้เหรอนี่ชื่อไอ้จัดเหรอ
ครับ ใช่ครับพี่
จัดใช่ครับพี่
ไอ้จัดอีกอีกอีกคนนึงนี่ไอ้ไอ้อันนี้ไอ้โอ๋อันนี้ใครนะ
แดมแดมเดมเดม
ไอ้แดมแดมดีมแดม
เด
เดมครับ
เดมครับเดม
เดมพี่
เดมเดม
เดม
เดมเดม
เดมเดมไม่เปลี่ยนหัวไม่เปลี่ยนสีแล้วเดมโอเค
ห้ามเปลี่ยนสีผมนะห้ามเปลี่ยนสี
เออ
ได้ครับพี่
กระทรงนะ
ไม่ให้เปลี่ยนหน้าไปอะไรด้วยอืม
ได้ครับ
แล้ว
หล่อเลยนะพี่
เออแล้วไอ
ว่าไปเบลไปเบลล่างกันไหมพี่เดี๋ยวไปขึ้นอาวุธ
เออ ไปได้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 เครื่องไว้ให้ใครน้อง
อะไรครับ
พี่พี่ผมอยากขึ้นวอลพี่มีใครมีเกรดเยอะไหมผมมีเพชรเยอะมากเลย
ดันปากหลับ มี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 
ได้พี่เราเพชรแรกก็ได้ผมมีเพชรเยอะมากเลย
ได้ได้มาแล้วไปไปไปเจอกันเบลล่าง
ได้ครับพี่
ได้ครับ
พวกเราไปถ่ายไปแล้วกันวะ
อะไรนะพี่มันก็ไปหาทำงานอะไรของมันนั่นนะครับเพราะว่าผม
โทรติดไหมยินนะเอาว่าไงครับ
เพื่อน
เพราะว่าผมให้เคลียร์วันที่หนึ่งไงจะมาสายหรืออะไรก็ช่างมัน
ใครไปอีกไหม
วันที่หนึ่งคือไม่ได้แล้วอ่ะผมให้เวลาตลอดอ่ะ
เบอร์ว่าไม่เบอร์ว่า <laughs>
มี บี เอฟ ด้วย พี่ปะ
กูเอ็นดูพวกมันว่ะ
เป็นดูอะไรวะพี่มันมึน
โอ้ย เอ็นดูพวกมันเนี่ยเด็กใหม่มาเนี่ย
เล่นอยู่โฮปเล่นอยู่โฮปครับโฮปเขารับ
มัน
พวกเด็กร้อยกันมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไอไอพวกเนี้ยเหรอ
แต่ของเรามันยี่สิบเลยไม่มีเด็กไงพี่เห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
ที่สังเกตดูดีมันจะมีแต่คนโตๆกลางๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืม